อีหลาอีหลาไปสายอีหลา <laughs> คืออย่างพาวแท้ มันนี่พาแม่มาใส่นี่
มา ทำธุระอยู่
ฮะ อยู่ใส่
อันยังก็
อันนี้เขาเอิ้นหยัง
เสริมไทย
อ๋อพาอีหลาอีหลาพาแม่ขาวมาเสริมไทย
โดย
เจ้ขาวก็มาครั้งแรกเด้อทุกคนเสริมไทยคอมเพล็กซ์ อยู่ที่นั่นยังก็มหาสารคามเนาะ กับมานำกันกับกุหลาบเขียวกับคำลาจังหวัดไปเบิ่งว่าเจ๊ขาวมากับคำลาอย่างครั้งแรกที่มาสารคามแล้วมาเดินห้างเนาะทุกคน แล้ว คุณครับ เดลาอีหลาพาแม่ขาวไปแล้ว สวัสดีครับ กุหลาบเขียว สบายดีเนาะกำลังจะเดินขับไปห้างนะทุกคน แบบว่า คนลาวเดินห้างไทยครั้งแรกประมาณนี้ เนาะ ไปหลอกก่อนนะทุกคน เพราะห่างอยู่ไทยเจ๊ขาวก็โดนๆได้เข้ามาเทื่อหนึ่ง แอร์กับแอร์เย็นๆเนาะไปหลอกนางแค่สักหน่อยป่ะ ให้เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วจังมานั่นนั่นหนึ่ง กุหลาบอยากได้ยัง ไปเลาะเบิ่งก่อนว่ากุหลาบอยากได้ยังเพราะว่ามาทั้งที่ต้องซื้อเลยเนาะ อากาศจะเย็นๆเนาะหรือว่า เพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นได้บ่คนเดียวหรือว่าเขาต้องไปหาเพิ่น <laughs> ไปเลาะก่อนกันซะ ต้องมากลับ เนาะ ผู้สาวผู้บ่าวอยู่ไทยมีแต่ผู้หน้าตาดีๆทุกคน กุหลาบเขียวกับกับบ่เคยมาคือกันกับเจ๊ขาวอะไรทุกคน ใส่เบิ่งให้กุหลาบเขียวเลาะก่อน อยากได้หยังอยากได้หยัง ฮะเอาแว่นตาบ่ อ่าเนาะ เดี๋ยวจะมามันเลาะนิดๆหน่อยๆ กินป่ะ ลูกศิษย์ป่ะเอาวะ น้ำบะจ่างแม่กับมีเด้อทุกคน มีแต่ของกิน จังหน่อยเขาย่างไปย่างมาเขาลืมด่ะเพราะว่าเขาบ้านนอกเขากรุงเนาะ เคสโทรศัพท์ว่าบอก เอาวะ เข้ามาแล้วเพื่ออยากซื้อ เพราะว่าในรอบหลายปีเลยแหละเจ๊ขาวมาเที่ยวห้างเลย หรือว่าไปถามเพิ่นปะท่านบ่ซื้อหยังละกะ ไปหาน้องเพิ่นเพราะว่าน้องเพิ่นเข้าเข้าธนาคารเนี่ยเพิ่นมาเรื่องเงินเรื่องคำจักอย่างนี่แหละทุกคน ป้าเพิ่นเฮ็ดหยังเนี่ยเพิ่นรอคิวหยัง เพิ่นคือขายดีแต่ทุกคน ต่อคิวต่อคิว กลับมาเลาะตากแอร์เย็นๆก่อน คนหลายเนาะเพราะว่ามื้อนี้สงสัยเป็นวันอาทิตย์อยู่แล้วคนมาเดินห้างหลายหลาย
ออกไปบางส่วนแล้วหรือไม่ก็ออกเร็วบ้าง
ย่างมากกับคนหลายหลาย เพราะว่าถามว่าโดนๆเข้ามาเทื่อหนึ่งคันสมัยก่อนเนี่ยเดินอยู่ช่วงนี้หันโดนๆเทื่อหนึ่ง ทุกคนร้านทองร้านทองเนาะ ที่เสร็จงามๆแต่อยากได้ทุกคน แหวนเพชรแหวนพลอยทุกคน แท็กซี่เลาะไปใส่เลาะไปใส่อาหารการกินกันหลาย เนาะ รอกุหลาบเขียวมาก่อนพอกุหลาบเขียวเพิ่นไปยังเกาะ กุหลาบเขียวเพิ่นไปห้องน้ำป้าคนสวยมาทุกคน คนสวยเพิ่นมีมงกุฎนำได้ทุกคน หุ่นดีดีเนาะ เห็นและนางงามเพิ่นมีมงกุฎหุ่นดีดีนะ หรือว่าเขาไปเดินเลาะเรื่อยๆไปปะ ไปเลาะก่อนนะ ให้กุหลาบเขียวนำทางทุกคนกุหลาบเขียวนำทาง เอาเอากินบ่ คนละแกบ่ เอาอย่าง มีเอาชาเขียว ชาเขียวแก้วหนึ่ง
ชาเขียวอะไรคะเขียวนมเขียวผลไม้อันนี้จะเป็นชาเขียวไม่ใช่ชาเขียวนะจะเป็น
เหรอ
ชานมเมลอนนะคะ
เหรอเอาเอาเอานั่นแหละ
ค่ะ เอาตัวนี้นะคะใส่ไข่มุกไหมคะ
จ้ะ ใส่
เป็นห้าสิบบาทค่ะเมลอนมุกค่ะ
แล้วก็เอาอีกแก้วหนึ่งอะไรเอาอะไร ฮะ แป๊บนึง เอาอย่างติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
ชานมไข่มุก
ชานมไข่มุกเท่าไหร่ครับ
เป็นแปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาท
แล้วก็ชานมไข่มุกแก้วหนึ่งนะคะ
นะที่ชาชาเขียวเมลอนนะ
เมลอนเมลอนเพิ่มหวาน
ใช่หวานนิดนึง เนาะเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามนิดนึงต้องมากินของนิดหนึ่งนะลูก <laughs> เพิ่นกันเพิ่นกันยิ้มตลอดเลยทุกคน สาวมหาสารคามเนาะ เคยไปเที่ยวลาวอยู่ปะ อืม คนบอกเคยไปเที่ยวลาวคนลาวมาถามคนไทยก็แบบนี้แหละ <laughs> เนาะ จังไหนเราสั่งสั่งไปแล้วกุหลาบเขียวเอาอย่างก่อนชานมไข่มุก กุหลาบเขียวกินชานมไข่มุกเจ๊ขาวกินชาเขียวเมลอนไม่ก็ เมลอนเมลอนถูกแล้ว คนหลายเนาะมือในวันอาทิตย์ ฮะจอดเลยครับ โอ้ยคนทำก็หล่อๆนี่กุหลาบเขียวเฉพาะกุหลาบเขียวเต็มเบิ่งตลอดเนาะ เอาสั่งก่อนขึ้นใจน้ำหลัง ลำเอียงเนาะ มา สั่งขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ อ้าวสบายดีโอ้ย
คิดถึงเลยนะ
โอ้ยมาเจอเพื่อนโอ้โหนานแล้วทุกคนอ่ะติดตามช่อง
มากมาก อืม
YouTube เรายัง
อย่าง
อืมเจ๊ขาวซีโนนะ
มันก็เหมือนหลายห้าหกปีเจ็ดปี
มันนานแล้ว
นานมาก
ก่อนโควิดตั้งนานแล้วมาทำอะไรนี่
ใช่ ซื้อของ
มากับใคร
มากับ
ไปแล้ว ไม่ได้เจอนานคิดถึง
ใช่
ชื่ออะไรลืมชื่อตัวแล้ว
โอ้ตลอดเลย
จริง
อ๋อ
คน
ตลอด
เนาะคนตุ้ยขึ้นเนาะมีเนื้อมีหนัง
อุ้ย แห้ง
ตุ้ยเอง
ไม่ได้
นานคิดถึงนาง
โอเคเดี๋ยวค่อยเจอกันจ้า
เนาะขอบคุณขอบใจขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไปแล้ว
จ้าไปก่อนนะคะ
จ้า เนาะ ก็เลยขึ้นหันขึ้นหนีบปันไดจะทุกคน จ้า ตัวนี้แม่ให้เฮาอันใด ตัวนี้ต้องขายนมตัวนี้นะก็พอเพิ่นจังยิ้มไอ้อายเนาะ ตรงนี้กับเพิ่นเพิ่นขายยังก็ ขายโทรศัพท์เนาะ เยือนสวยๆ เยือนสวยๆสองคน กินกับชาเขียวกับไม่ได้สั่งธรรมดานะเขาเมืองตาหลิวหลิวตาตามกินเมียงกับชาเขียวเมลอนทุกคน มีแต่ห่านโทรศัพท์ด้วยทั้งนี้ เพิ่นขายเกือบมือสองบะเพิ่นเซลล์ได้ ถ้ากูหลังเขียวมาซื้อเกิบ อืม ขนาดใส่ได้ ร้อยสามบาท อืมเอาลองขอดูก่อนนะครับ ครับ เขาเลิศอยู่ใด ของผู้ชายเกิดมันมีไหม เกิด ด้านนี้นะคะ กุหลาบเขียวก็ดูอยู่ทุกคน อ่ะเลือกนะกุหลาบเขียว สุดท้ายก็เสียเงินแค่ร้อยยี่สิบใช่ไหม ออกหกหกล่าง บอกเลขหน้าอีแลยังบนว่าจะออกอะไรเจ๊ขาวจะถูกหวยใหม่ ซื้อเลขยังต่อสิบสองหัดสองกับสองเนาะว่าจะถึงหรือเปล่าวันนี้ ต้องถึงแน่นอนนะเพราะว่าห้ามากับน้องคำหลา กับประมาณนี้มาหลอกก็ไปเสียเงินเสียเงินร้อยสาบาทเนาะ ก็สิไปเลาะเบิ่งอีกว่าสิได้ยังแน่ เอ้าถ้าหมุนทางผิดถ้าหมุนทางผิด ข้างบนของห้างอะไรนะ ลืมชื่อแหละอะไรนะแต่คอมเพล็กซ์นั้นจำได้อยู่ ลืมถามน้องเขาว่าจะกินอะไร ซึ่ง
เสียงเสียงผมบ่มีแต่เมื่อคืนนี่ผมก็เลยให้น้องร้องแทนขึ้นขึ้นเทิงฮ้านนำเขาซื่อ
อืม มาเจอเพิ่นโดยบังเอิญเด้อ
ๆโอ้ยมาพ้อกันโดยบังเอิญพี่น้อง
แม่นแม่นแม่นยังถามไอ้ยังเกาะสื่อยังเกาะตัวเขี้ยวหมากไปน้ำเจ้านะ
โอ้ไอ้แอดดี้ครับ
อันที่ว่าเอาเพิ่นอยู่ใส่สี่เบิ่งอ้าวในเวทีคือตัวน้อยแท้แม่นตัวใส่หูสร้างหั่นวะ
แม่นครับ
เออเบิ่งอยู่เมื่อคืนนี่เอาน้องคำหลาไปใช้ขนาดกันอยู่ไปก่อนฮะ
มา มากันสองคนอยู่ฮะ
มาสี่คน
โอ
พ้อขับรถไปให้เพิ่นเพราะว่าภูมิเพิ่นไปอย่างสักอย่างนั่นแหละ
ครับ โอ้ครับ
อืมโดยโดยโดยไปแล้ว
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับไปแล้วทุกคนทุกคนน้องหายน้องหายน้องไปใส่เพราะว่าหาน้องบ่เจอเพราะว่าไปเบิ่งธนาคารเมื่อกี้ก็ไปเจอน้องน้องอันพระเอกหมอลำมันแหละไปเจอเพิ่นมาธนาคารเดี๋ยวน้องโทรมาแล้วน้องโทรมาแล้วอยู่ใส่นอ
ฮัลโหลแม่คะ
อยู่ใส่
เขามานี่เลยจ้า
เข้ามาบนเก่าแล้วเมื่อกี้ที่เขาไปหาเราบ่เห็น
แม่ตอน นี้อยู่ทาง
ฮะ
นี่เขาอยู่ตรงอันวัดสันนี่มาวัดสันนี่
วสันโอ
ที่พาไปซื้อเครื่องน้ำเงินแน่แม่จ้ะ
โอเคโอเค
ยางกันสองคนมันจังอะไรไหมคนแนวใช่ไหม
โอเคโอเคโอเค
อยากหลาย
จ้าจ้าจ้าอยู่วสันนะโอเคกำลังจะย่างไปจ้าอืมเพราะน้องเพิ่นอยู่อันนั่นทุกคนเพิ่นไปซื้อเครื่องอยู่วสันเพิ่นว่าอยู่ใส่แป๊บหนึ่งเอเจอน้องแล้วทุกคนซื้อเสื้อใช่ปะซื้อเสื้อบ่
เหลือกำลังจะกลับ
กำลังจะกลับอะไรกุหลาบเขียวเสือเนี่ยก็งามเลือกไหมซื้อให้กุหลาบเขียวเลือกไหมอยากได้ได้จักโตเลยทีละ
ได้สองโตจ้ะ
สองโตดนดนมาเถอะหนึ่งเจ้าของห้างเพิ่นก็ยิ้มเนาะเพิ่นสวยๆเนาะหน้าเพิ่นคมคือแขก
สีงามเนาะสีนี่เนาะเย็นตาเนาะ
เออเออเป็นเอลลอยงามอยู่นะเมื่อกี้นี้ไปเจออันน่ะน้องที่ใส่อะไรเป็นหูช้างเมื่อวานนี้นะน้องที่ใส่หูช้างเมื่อวานนี้ที่
เขามาแลกตังค์กันหมดนั่นแหละ
อ๋อ
เจอกันทีมงานเยอะแยะเลย เขามาแลกตังค์อะไร
<laughs> แลกเรียบร้อยแล้ว
เอฟรู้สิได้บอลบัตรนี้ก็บอกว่า
อืมน้องโอ้อยู่ไหนโอ้อยู่ปะฮะงามอยู่ปะเราไปทาง ลา โอเคบะ <laughs> เอาคือโทรมา
สรุปสวยสวยมาก
โอ เท่าไหร่นี่
สองร้อยเก้า
อ๋อละ
สวยนะ
เปิดมันมีกาข้างหลัง
ไม่มันงาม
นะบะ
งาม
แล้วก็ต้องเสียเงินสิ
สวยสวย
สวยใช่ไหม
สายตาดีมาก
ใส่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 เส้นแรงเนาะ
สายตาดีแฮง
แล้วก็ขาดโบราณที่เขาใส่สูทโบราณ กุหลาบเกี๊ยวเลือกเอาแม่ตัวหนึ่งไปซื้อให้ อ้าวก็เสื้อขาดแล้วมันแพงกับเสื้อขาดเลยแหละ
ไปลองเอส ตัวนี้ก่อน
ใช่ไหมพี่มันแพงตรงเสื้อขาดเลยใช่ไหมเพราะว่าปกติราคามันก็เท่าไหร่นะ
มันคือกันบอกกับตัวนะ
ประมาณนี้ค่ะไปลองก่อนว่าใส่ได้เดี๋ยวคิดก่อน
สวยอยู่นะ
แต่ว่าน่าเหลือตัวเดียว
มาตัวนั้นมาก่อนเอาตัวนั้น
นะเอาก็เอาก็ได้หนึ่งตัว ได้แล้ว อ่ะ ขอบคุณค่ะก็ได้แล้วหนึ่งตัวทุกคน ว่ารออีกละ วันนี้จะจะจะหมดกี่ตัวจะจ่ายหมดเท่าไหร่
อ่ะ
นานๆมาเดินทีหนึ่งต้องแบบเอาให้คุ้มซื้อไม่ซื้อไปให้แม่บ้าง
แล้วก็
<laughs> ให้แม่ให้พอฮะ
เรา เราเลือกเนี่ยเอาเงินให้เราเราไปซื้อเอา
เนาะเพิ่นมักใส่ไปให้เพิ่นเอา คันมีเงินก็ให้เพิ่นเอาเงินไปซื้อเองดีกว่า
ซื้อไปเราก็บ่ใส่
แม่นแม่น
เอาเก็บเก็บไว้เฮาก็
ใช่เพิ่น อืม คนก็หลายเนาะทุกคนมีแต่คนงามๆมีแต่ผู้งามๆเพิ่นขายอันนั้นนะ ลูกสาวก็เลือกอยู่เลือกอยู่มื้อนี้เพิ่นซกสิมาหลายอยู่เพราะว่าเพิ่นว่าบ่ได้จ่ายเงินดนแล้วเนาะบ่ได้จ่ายเงินแล้วแล้วก็มาจ่ายเทื่อหนึ่งก็จ่ายให้คุ้มโอกาสที่ได้ออกมาก็เนาะเดือนหนึ่งฮะ
บ่ได้ออกมาเลย
บ่ได้ออกมาเลยมาแล้วก็เห็นหยังก็อยากได้
ปกติคันอยู่กับคุณยายคุณยายสิพามาอยู่
โอ้ส่วนหลายสิไปเพิ่นสิไปหยังก็อาขอนแก่นเนาะอันนี้มา อันนี้เคยมาจากเทื่อแล้ว
สองเทื่อ
เอาให้กุหลาบเขียวอุ้มไว้ให้ก็ได้คันเลือกนั้นคันเลือกง่าย เพราะว่า ไหมซื่อๆเพราะว่ากุหลาบเขียวกันนะ นางเกรงใจแล้วเกรงใจอีกเกรงใจแล้วเกรงใจอีกก็นั่นแหละ ลากเพิ่นโอ้จะเลยปิดให้เนี่ยเอาซื้อให้เลยก็ได้ ที่โทรศัพท์นี่นะ ปิดให้เนี่ย ใส่เพิ่นสารพัดว่า อยู่ลาวกินโอเลี้ยง มาไทยชาเขียวเมลอน ทำลาชาน้ำยังบอกจะไปซื้อให้ โอเค เอาน้ำยังเอาชาเขียวเมลอนเนาะ โอเค กำลังตามหาเพลิน ขึ้นไปข้างบนบะ กุหลาบเขียวกับพูนแล้วโอ้ยสวย ถือกระเป๋าลุยวิตตอง <laughs> เออได้เต็มเลยเนาะ ขึ้นลิฟต์โบแมนขึ้นลิฟต์เจ๊ขาวกับขาสั่นว่าได้ขึ้นมาโดนเลยเนาะมันก็เก่งๆอะไรแต่โดนมาเธอหนึ่ง ซื้ออย่าง ฮะ ซื้ออย่าง
ของสำคัญของสำคัญ
<laughs> อีกแล้วความหลับกินเลยแม่แซ่บๆเลย
เจ็บท้องหน่อยนี่เลยปวด
ต้องกิน ครั้งแรกของเจ๊ขาวก็มาเดินคำบอีหล่าบ่พามาก็บ่ได้มาซ้ำ เพราะว่ามามาไทยอยู่ค่ะบ่ได้ไปจักเถื่อบ่ได้ไปไสจักเถื่อนะ เพราะว่ามาแล้วก็จอดจงแล้วก็แล้วอีหล่าก็ยังก่อน
ถามเราก่อนเด้อ
เอาอย่าง เราจะสิเขาไปซื้ออย่าง เนาะของเขาของขายก็หลายหลายสะดวกสบายนี่ในเกิบหลับเขียว ลดสามเปอร์เซ็นต์พนว ก็มีหลากหลายเด้อทุกคน เนาะคันอยากดำก็เสียเงินตลอดแหละคันซื้อกะ เนาะนี่ของหลินเป็นแต่อยากเลยนะครับเป็นเด็กใหม่นะกุหลาบเขียว
ซื้อไปให้บักฟอร์ด
อุ้ยไปพอดีอะไรเพิ่นบออันนั่นแหละบออันนั้นเลย ของหลินเนาะซื้อไปหลอกเพิ่นนะ ไม่ยังเนี่ยอ๋อใส่กลับมือ
รับมือ
กลับมือ แล้วกลับไปเป็นเด็กใหม่ ได้ยังแน่
อันนี้ให้ไหมคะ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากกระดิ่งเงินกระดิ่งทองเนาะให้พัชแกนก่อน <laughs> สวยสวยสวยเนาะ
ซื้อแนวอันแนวประกบน้ำร้อนเวลาเป็นรอบเดือนอิหยังมันก็
เพิ่นก็ได้ฮะ อืมสะพอเพิ่นจังว่าชึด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 
จั่งบ่เจ็บท้อง
<laughs> เนาะ กับเพิ่นซื้อของเลยเนาะก็ได้ของหลายเติบพุ่นแหละน้ำกุหลาบเขียวเนาะ
ค่ะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ
ก็สิได้ลาก่อนเนาะ เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องเจ๊ขาวเซโนเนี่ยเด้อเนาะอันใดบ่สุภาพอันใดบ่อันนั้นถูกหูก็ขอโทษขออภัยเนาะ ทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายกุหลาบเขียวสบายดี
สบายดี มื้อนี้เจ๊